โค้ดนี้มีที่พี่บอมโค้ดเดียวนะครับ สวัสดีวัยรุ่นเมาเก่าทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้กับเกม Free Fire นะครับวันนี้กิจกรรม Free Fire มีอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับคลิปนี้พี่บอมมีแจกโค้ดด้วยนะครับแต่ถ้าฟังไม่จบก็ขอให้ทุกคนปิดคลิปไปก่อนเลยนะครับถ้าใครฟังไม่จบก็จะเกิดดราม่าหรือว่ามาถามบอกอีกนะครับว่าโค้ดอยู่ตรงไหนพี่นะครับเออเดี๋ยวพี่บอมจะบอกเองนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็ดูกันไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าสำหรับคนที่ดูนะครับก็ตามพี่บอมมาเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับซึ่งไปกับจีเจนะครับนี่ร้านค้าแห่งความมืดนะครับรวมพลแก๊งนักบิดนะครับลดแรงๆสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรากดเข้าไปเลยนะครับ ตามนี้นะครับ กดเข้าไปเลยแทยูลากีสต็อปนะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โคตรน้อยนะครับ นะครับ โคตรน้อยนะครับนึกว่าได้แปดสิบเก้านะครับโคตรแพงเลยชุดนะครับก็ถ้าเราซื้อก็ตามนี้นะครับจะเอาเซตไหนจะเอาชุดไหนนะครับก็จัดเลยนะครับสำหรับเซตที่พี่บ๊อบอยากได้ก็ผู้ชายนี่แหละนะครับลด ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ถือว่าครึ่งหนึ่งก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับชุดนี้เนาะถ้าเราจัดชุดนี้หกร้อยสิบสี่ เราก็จะได้ตรงนี้คูปองพี่บอมขอเป็นคูปองปืนละกันนะครับก็ปืนกับอันนี้เนาะ ถ้าแม็กก็สองร้อยสี่สิบตอนนี้มี สามพันหกร้อยนะก็จัดนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับปึ้ง จัดไปก่อนนะครับจัดให้เต็มไปเลยไหนๆก็ลดละอ่ะ อย่างน้อยเราก็ถือว่าได้ซื้อนะครับโอเค ชุด ชุดนี้ห้าสิบ ห้าสิบเก้าโอเคจัดไปเลยครับผมหกร้อยกว่าหกร้อยกว่าบาท อ่ะจัดเลยครับ ปึ้งอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปหน้าผู้หญิงนะครับ ฟรีนะฮะอ่าลดเหมือนกันนะครับมีชุดแรๆอยู่หลายชุดนะครับซึ่งถามว่าดีไหมนี่มีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยแล้วก็กระเป๋านะฮะอ่ะซื้อกระเป๋าดากอน หนึ่งอันตึ้งอย่างนี้นะครับซื้อให้เต็มนะฮะซื้อให้เต็มตรงนี้เราก็สามารถซื้อชุดผู้หญิงได้นะครับในราคาหกร้อยนะครับพี่บอมต้องซื้ออีก หกร้อยสิบสี่ อ่ะขอจัด ขอจัดชุดแรๆไว้ก่อนดีไหมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาจัดชุดผู้หญิงแล้วกันเดี๋ยวดูชุดผู้ชายต่อแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวขอดูชุดผู้ชายก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้พันเจ็ดนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้า ไอ ที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
นี่ นี่ชุดผู้ชายนะครับ ก็ถือว่าเท่อยู่นะ ได้ได้อยู่นะครับ ก็ถือเอาเรื่องนะครับ นักบิด สิ่งนักบิด อันนี้เป็นเซตผู้หญิงนะครับ เป็น นะครับโอเคอยู่นะชุดผู้หญิงนะครับก็นี่แหละครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่บอมก่อนไปนะครับขอเปิดชุดให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่ามันเท่ขนาดไหนชุดผู้ชายนะครับ ใส่เลยนะครับอือหือทุกคน อือหือโคตรเท่นะครับต้องแต่งตัวแบบรองเท้าไฟด้วยนะถึงจะเท่นะครับ เท่จะจัดว่ะทุกคน สุดยอดสุดยอดใครแบบไม่เปย์นะครับถือว่าพลาดนะครับ กือ กืออย่างเงี้ยโคตรเท่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็รับได้อีกนะครับเปิดไปเลยนะครับโอ้โหได้มาอีกใบหนึ่งโคตรคุ้มนะครับ ถามว่าคุ้มไหมหมดไป สองพัน เพชร ได้ชุดมาค่อนข้างที่จะเยอะ ได้มาสามชุดหนึ่ง สองแล้วก็ชุดที่ใส่แล้วก็กระเป๋าหนึ่งแล้วก็เป็น อ่า บัตรสุ่มประมาณกี่ใบ บัตรสุ่มตรงนี้ห้า ตีเป็นเพชรก็เยอะอยู่พอสมควรตรงนี้ยี่สิบ ตรงนี้สามสิบ โคตรเยอะ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับร้านค้าแห่งความมืดวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถึงถึงมันจะลดน้อยนะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างน้อยมันก็ลดนะครับเออมันก็ลดถือว่าสุดยอดระดับหนึ่งนะครับใครที่แบบอยากได้นะครับพี่บอมแนะนำให้จัดเลยนะครับเซตแบบนี้นะครับเท่ๆแบบนี้ก็จัดกันเลยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้กันฟรีๆแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่บอมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe สำหรับใครที่ร้านค้าแห่งความมืดก็ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ รวมพลแก๊งนักบิดบ๊ายบายครับ